ตอนนี้เรากำลังอยู่ปาร์ตี้บ้านอ้นนะครับผม แม่ครัวมือหนึ่งของเราครับ
เสื้อคลุมซาร่า
อร่อยมาก เขาบอก
เข้าข้างในเข้าใน
ล้างมือก่อนครับ
โอ้ยทำไมใส่ชุดสวยจัง เสื้อใครวะ ไอ้อิน
จริงจริงเต็งจริงเต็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 งเต็ง
อยากมองกล้องแต่ไม่อยากมองหน้าพี่ไอซ์
อ่า
เอ้ยพี่ไอซ์เขาเห็นกล้องเดินแล้วเขายิ้มอ่ะ
ชอบ
เธอเธอเธออยากเธออยากเข้ามาดิให้เขาดูกล้องอย่าเคลี้ยงแล้วกันนะหนู
พี่ไอนะเกียรติ
มาอยู่บ้านพี่อิ่มก็สบายเหรอวะไม่ต้องทำอะไรทุกคนดูแลเป็นอย่างดีป่ะไม่ไม่ดูดิ งานบ้านงานเรือนทุกอย่าง
นี่งานบ้านงานเรือนนี่นะครับน้องน้องผมยังโสดนะครับยังโสดนะครับ
นี่มี service มาเยอะมาก
ใช่ครับ
โสดค่ะโสดค่ะ
อืม
เดี๋ยว
ไม่เป็นเป็นคนไม่ไม่เรื่องเยอะด้วย
นี่นี่นี่อะไรเนี่ย
นี่โสดไหมคะ
โสดค่ะ
นี่นี่
แย่งซีนนี่หว่าป้า
เอ้ย
โอ้โห
โอ้โหทำหน้าเบอร์เลย
ใครทำอะไรวะใครทำอะไรวะใครทำอะไรวะนี่ขนาดคำแมวแล้วนะนี่
ทำแบบยังทำแบบยังเอาใหม่นะอีกรอบนะหนึ่งยิ้ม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 หนึ่ง
ไม่เข้าใจยิ้มท่านี้
สองสาม
โอ้
งงผู้ใหญ่เล่นอะไรกันวะขนาด
เยอะย้ายซะอย่างนั้น
พี่ถาบอกวิ่งบัง
อาถามว่าอุ้มไม่เป็นน่ะอุ้มไม่
เอ้ยยังยิ้มด้วยยิ้มด้วย
โอ้
ชิบ
ลุงไอ
ไม่ ถึงจริง
ลุงไอ
เอาเอาเย็นๆหน่อยเย็นๆเย็น
เย็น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 อ่ะจับเย็นจับเฉยๆนะ
เออชอบชอบชอบเอ้ยมีฟันแล้วสองซี่ดูฟันดี
อ้อนมาหุงข้าว
ทำไมอุ้มหลานแบบนั้นนะ
หลานมองกล้องเหอะ
ทำไมอุ้มหลานแบบนั้นน่ะเจ้ามาชีเจ้ามาชีเจ้ามาชี
ดูน้องมองพี่ไอ้ดิเอ้ยน้องกลัวเลยอ่ะ
อ่ะไป
แต่ไอติมมันดูผอมๆเพียวๆเลย
เด็กตะกร้าเด็กตะกร้า
เออ